สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตร รวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านนำ เสนอในส่วนสูตร แต้มคู่คี่สิบหน่วยบนนะคะ แต้มคู่คี่สิบหน่วยบนนะคะ ก็คือเลขสองตัวเรานับออกมาเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะคะ พอเราบวกมาปุ๊บมันจะมาเข้าสองตัวบนนะคะ เราจะต้องนับดูว่าจะเข้าเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ถึงจะเป็นที่จะมีสิทธิ์ที่จะมาในรอบนี้นะคะ ทุกท่านนะ อ่ารวมกันสองตัวบนแล้วเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันอีกทีนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนอื่นสูตรนี้จะเป็นสูตรที่สองนะคะ สูตรที่หนึ่งเป็นสูตรใหม่นะทุกท่านนะ เป็นสูตรใหม่ที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้นะคะ เป็นสูตรใหม่เพิ่งคิดค้นขึ้นแบบสดสดร้อนร้อน แต่เดินต่อไปจะเป็นเช่นไรนี้มิอาจทราบได้นะคะ ต้องเข้าใจด้วยนะคะ จุดนี้และตรงนี้ด้วยนะคะ สูตรนี้เดินเก้างวดนะคะ สูตรแรกเดินสิบงวดนะคะ แต่หลุดหนึ่งสูตรนี้เดินเก้า จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารอผลกันนะคะ ดิฉันขออนุญาตฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube เราก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาคิดคำนวณให้ดูเนาะ คำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ สถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้ เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ สมการที่ออกมาขอให้ทุกๆท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะ ก่อนที่ จะนำไปใช้กันนะคะ ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ จากช่องรวยทรัพย์นับล้านนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์ให้ดิฉันด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้กันและกันเล็กๆน้อยๆ มาค่ะ เราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ดิฉันก็ยังไม่ทราบว่าจะได้เลขอะไรไปใช้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกัน สูตรที่หนึ่งเราได้ทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่านนะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัด อ่า สิบหน่วยบนอีกทีนะคะ สูตรที่หนึ่งเราได้ทำไปช่วงเช้า สูตรที่สองเรามาลุยช่วงบ่ายนะคะ จะเป็นชั้นใด เดี๋ยวเรามาดูกัน สูตรนี้เราใช้หลักหมื่นบวกหลักร้อยบนเด้อ ใช้หมื่นบวกร้อยบนเด้อค่ะ ทุกท่านค่ะ ได้อะไรคือตัวเลขที่จะนำไปใช้ในสองตัวบนในงวดถัดไปเลยนะคะ เริ่ม สิบหก ธันวาคม หกสิบห้า นะคะ ถ้าท่านอยากลองทำดูนะคะ ว่าจะเขาจะเดินเยอะไหม ลองย้อนไปดูเอาก็แล้วกันนะคะ ทุกท่านนะ เพราะดิฉันมีสถิติไม่ได้เยอะก็เลยทำแค่นี้นะคะ ลองทำดู เผื่อเผื่อเขาเดินดีก็ เราก็สามารถมั่นใจได้นะคะ ขนาดไหน แต่เอาจริงอยากจะเดินมากเดินน้อยขนาดไหน ขอให้เดินต่อก็โอเคแล้วเนาะ สิบหกธันวาไปใช้สามสิบธันวานะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จะเป็นยังไงมาดูกัน สี่บวกเก้าได้เท่าไหร่คะสี่บวกเก้าเป็นสิบสามได้เลข สาม ได้เลขสามนะคะทุกท่านนะได้เลขสาม เลขสามตัวนี้เป็นเลขอะไรคะเป็นเลขคี่ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าสองตัวบนรอบนี้จะเป็นยังไงวันที่สามสิบธันวาคมหกสิบห้าเนี่ย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะคะหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเก้าหก อ่าเลขที่ออกก็คือหนึ่งเก้าหกนะคะ ตัวที่เราจะใช้ก็คือ เก้าบวกหกเป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็นสิบห้า แต้มห้าแต้มแต้มห้าเลขคี่ค่ะ แต้มห้าเป็นเลขคี่ถูกต้องนะคะ อ่าเดี๋ยวดูนะคะตั้งใจฟังตั้งใจดูนะคะเพราะว่าใกล้จะสอบแล้วนะคะก็จะสอบ final แล้วทุกท่านจะได้สอบผ่าน ถ้าไม่ตั้งใจจะดึงปื๊ดลาดปื๊ดลึกปื๊ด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 ไปอยู่สุดท้ายเลยเนี่ย ไม่เข้าใจนะคะบอกเลย มาดูกันต่อส่งท้ายปีเก่าของเราโอเคเข้าต่อนะคะไปต่อเลย เข้าแล้วก็เดินต่อสิคะรออะไรห้าบวกเก้าเป็นเท่าไหร่คะสิบสี่ ได้เลขสี่เลขสี่เป็นเลขอะไรคะเลขคู่ เลขคู่เลขสองตัวบนงวดถัดไปจะต้องเป็น แต้มรวมแล้วจะต้องเป็นเลขคู่เท่านั้นนะคะถึงจะถูกถ้าไม่เช่นนั้นก็ผิดค่ะ สิบเจ็ดมกราคมหกสิบหกต้อนรับปีใหม่นะคะส่งท้ายปีเก่าก็ถูกไปแล้วนะคะเรามาต้อนรับปีใหม่ด้วยเลขแปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้านะคะห้า หนึ่งเก้า อ่าหนึ่งบวกเก้าเป็นเท่าไหร่คะเป็นสิบ ก็คือแต้มศูนย์แต้มศูนย์เป็นแต้มอะไรคะแต้มคู่ คู่มาไหมเอ่ย ถูกต้องนะคะ ไปกันต่อในรอบสิบเจ็ดมกราคมหกสิบหกอ่าเลขไหลปีนี้คือห้าหนึ่งเก้าสี่เจ็ดให้ทุกท่านเน้นไปเลยนะคะเน้นไปได้เลยตัวไหนติดห้าติดหนึ่งติดเก้าติดสี่ติดเจ็ดนี่ จัดไว้เลยห้ามตัดทิ้งเด็ดขาดนะคะนอกจากจะดับเด็ดจริงถึงจะเอาอยู่เหมือนงวดที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โหเจ้าประคุณลุนช่อง เป็นไงคะเต็มเต็มเลยค่ะคาราเบล สิบเจ็ดมกรานะคะเริ่มปีใหม่แล้วนะปีหกหกจะเป็นยังไงหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง เลขสองตัวนี้เป็นเลขอะไรคะเป็นเลขคู่สองตัวบนจะต้องบวกกันแล้วเป็นเลขคู่เท่านั้นถึงจะถูกนะคะ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบรางวัลที่หนึ่งสองเก้าเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งนะคะเลขที่ออกก็คือสี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งนะคะ อ่า เลขหนึ่งสองตัวบวกกันได้สองแต้มสองแต้มสองก็เป็นแต้มคู่ถูกต้องนะคะ ห้าหนึ่งเก้าสี่เจ็ดเห็นไหมสี่กับหนึ่งมาแล้วเนี่ยเพราะว่าเพเวก็มาเลยเนี่ยเก้าสองตัวล่างก็มีเลขเก้าให้เห็นเห็นไหมคะเนี่ยเก้ามี หนึ่งมีสี่มี ไปต่อสิคะรออะไร หนึ่งกุมภาไปใช้สิบหกกุมภาเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบได้ ศูนย์นะคะศูนย์เป็นเลขอะไรคะเลขคู่ไปดูกันสิบหกกุมภาหกสิบหกรางวัลที่หนึ่งออกห้าเก้าสี่ห้าเก้าศูนย์สี่หนึ่งเจ็ด วาซานสี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดได้เท่าไหร่เอ่ยได้แปด แปดเป็นเลขอะไรคะเลขคี่เลขคู่แต้มคู่ค่ะ ถูกต้องนะคะ ไปลุยต่อสิบหกกุมภาไปใช้หนึ่งมีนาคมนะคะเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบอีกแล้วนะคะ วางเลขผิดหรือเปล่าคะทำไมมันได้ตัวเดียวกันขนาดนั้น สี่หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งออกสี่หนึ่งเจ็ดป๊าด โผดโพ สังเกตดูนะคะทุกท่าน สี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสี่กับหนึ่งหลักสิบหลักร้อยเก้ากับศูนย์หลักร้อยเก้ากับศูนย์สิบร้อยสิบกับร้อยดูสิ เหมือนกันเลยนะคะรอบนี้เหมือนกันเลยแล้วคู่ต่อมานี้เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนหกห้าสองนี่ก็คือไม่มีสักตัวเลยนะคะทุกท่านนะไม่มีในจี้สักตัวเลยไม่มีสี่ไม่มีหนึ่งเลยนะคะหกห้าสอง อ่ะต่อมาเนี่ย อันนี้ก็ ยังไม่ไปไหนนะคะเก้ากับศูนย์ยังเดินอยู่ เพิ่มคือเลขหนึ่ง หกกับห้าก็มาอยู่นะนะเห็นไหมหกกับห้ามาอยู่สองตัวล่าง เห็นไหมคะ เออ วนเวียน วนเวียนเป็นลูปๆอยู่แค่นี้นะคะ อ่าหนึ่งมีนาหกสิบหกสี่หนึ่งเจ็ดหกห้าสอง หกห้าสอง ห้าบวกสองเป็นเท่าไหร่คะเป็นเจ็ดได้เลขแต้มคี่ แต้มคี่รอบนี้ ผิดค่ะ ผิดนะคะเพราะว่าเราได้แต้มคู่แต่ออกแต้มคี่ อ่าไปต่อสิคะทีนี้เราจะไปดูว่าเขาจะเดินต่อให้เราหรือไม่ มาลุยกันต่อหนึ่งมีนาไปใช้สิบหกมีนาหนึ่งบวกห้าเป็นเท่าไหร่คะเป็นหก หกนี่คือแต้มคู่นะคะ เรามาดูในงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกสิบหก ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สาม แปด เจ็ด สาม เจ็ดบวกสามเป็นสิบแต้มศูนย์ศูนย์เป็นแต้มอะไรคะศูนย์เป็นแต้มคู่ แต้มคู่เราก็มานะคะ อ่าไปดูกันต่อสิบหกมีนาเดินต่อแล้วนะคะหลุดแล้วเดินต่อแล้วนะ สองบวกเจ็ดนะคะสิบหกมีนาไปใช้หนึ่งเมษาสองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้านี่เลขอะไรคะเลขเก้าเป็นเลขคี่อ่าสองตัวบนต้องรวมแล้วเป็นเลขคี่นะคะถึงจะถูก หนึ่งเมษายนหกสิบหกนะคะรางวัลที่หนึ่งออกแปดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด แปดศูนย์แปดเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด เออ ดิฉันบอกอะไรนะเมื่อกี้เนี้ย ศูนย์บวกเจ็ดได้เท่าไหร่เอ่ย ศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ด แต้มเจ็ดแต้มเจ็ดเป็นเลขอะไรคะเลขคี่ ก็มาในเลขคี่แต้มคี่นะคะ อ่ามาลุยกันต่อหนึ่งเมษายนนะคะหนึ่งเมษาไปใช้สิบหกเมษายนนะคะทีนี้ แปดบวกศูนย์ได้ แปดแต้มคู่อีกแล้วนะคะได้แต้มคู่อีกแล้วรอบนี้แต้มคี่แล้วก็มาเลขคู่นะคะ เลขคี่มาคู่แล้วก็มาคู่แล้วก็มาคู่ อ่ะ ได้คู่หลุดเลย มาคู่ต่อแล้วก็คี่แล้วก็คู่เป็นไงคะรอบนี้สิบหกเมษายนหกสิบหก เก้าแปดสี่เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์หกอ่า ศูนย์หกแต้มคู่ค่ะ แต้มคู่แล้วเราได้เลขแต้มคู่ก็ถือว่าสุดยอดไปต่อ สิบหกเมษาไปใช้สองพฤษภานะคะเก้าแปดสี่เก้าศูนย์หก แปดบวกศูนย์ได้แปดได้แปดอีกรอบนะคะเห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย อ่ะเก้ากับหนึ่งเก้ากับหนึ่งโอ้ยพวกเจ้าก็จะเป็น ตัวบวกข่อยคักเนาะ เห็นบ่นี่แปดบวกศูนย์นี่กับแปดบวกศูนย์อีกเก้าบวกหนึ่งนี่ก็เก้ากับหนึ่งอีกนะคะโอ้โห แล้วคนจะไปถูกได้ยังไง สองพฤษภานะคะแปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งเก้า เก้ากับศูนย์เก้ากับศูนย์ศูนย์กับเก้า ศูนย์กับเก้าจะอยู่ไหมทุกท่านรอบนี้ศูนย์กับเก้าจะอยู่ไหมหรือจะมาศูนย์กับหนึ่งหรือจะมาหนึ่งกับเก้าหรือจะมาศูนย์กับหนึ่งหรือหนึ่งศูนย์กับเก้าหรือศูนย์กับหนึ่งอ่าเอาให้ดีเอาให้ดี <laughs> แต้มศูนย์ แต้มคู่ค่ะถูกต้อง หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่โอ้ยมันได้สี่ตัวแล้วนี่นี่ได้สี่รอบแล้วนี่ อันนี้ก็สี่รอบรอบนี้ก็ถูกให้เราไหมนี่ฮะ รอบนี้เขาจะถูกให้เราไหมอ่ะ อันนี้ได้ห้าได้ศูนย์ได้สองได้แปดเจ็ดผิดศูนย์เจ็ด หก ศูนย์นะคะ ที่ถูกนะ อ่าถูกถูกอยู่ถูกถูก ถูก ถูกนะคะแล้วก็ถูกค่ะถูกค่ะ และรอบนี้เราจะเป็นฉันใดจะมาหรือไม่มาสูตรนี้รอบนี้นะคะ อ่ะมาดูกัน มาไม่มาก็ต้องไปแล้วแหละไม่ได้รอแล้วรอไม่ไหวแล้วนะคะ สองพฤษภาไปใช้สิบหกพฤษภาคมนะคะ รอบดีเดย์ สี่บวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะเป็นห้าอ่า อ่า รอบนี้สี่บวกหนึ่งเป็นห้า เลข แต้มคู่คี่ สิบหน่วยบนนะคะ ชุดสอง ชุดหนึ่งหรือชุดสองจะอยู่ ใครจะอยู่ใครจะไป แต่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ มาหลุดแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ แต้มขี้ แต้มขี้เราจะมาไหมคะทุกท่าน ตอนนี้นะคะตอนนี้แต้มนี้ได้เลขคี่นะ อ่าแต้มที่ชุดสองนี้ได้เลขคี่นะคะ ใต้เลขคี่คุณชอบคี่จัดคี่ มาดูอะไรนิดนึง นี่ค่ะชุดที่หนึ่งนะคะชุดที่หนึ่งเรามาดูกัน อันนี้สองอันนี้ห้าอันนี้สอง อ่าอันนี้ เดินมาหนึ่งสองสามหลุดแล้วก็ เดินมาเท่าไหร่หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก น้ำหนักสูตรนี้จะเดินดีกว่านะคะเพราะว่าหลุดแล้วเดินตั้งหกงวดแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกงวดติดแล้วที่ไม่หลุดนะ ที่ไม่หลุดนะคะรอบนี้ได้เลขคู่ ได้เลขคู่แต้มคู่ แต้มคู่เราผสมให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่านนะ จะมีอยู่ในชุดนี้ท่านใดชอบคิดว่าเลข แต้มคู่มาในสองตัวนี้จะเป็นชุดนี้นะจะเป็นชุดนี้แล้วนะคะทีนี้นะ อ่า อ่าทีนี้ สูตรนี้เรามาดูกันนิดนึงนะ เขาจะ ศูนย์เก้าสามหนึ่งเก้าหกอ่ะโอเค อันนี้แต้มคี่แต้มคี่มาคี่ แต้มคู่มาคู่ อันนี้แต้มคู่ อันนี้แต้มคี่มาคู่นะคะคี่ผิด เออ อ่ะอันนี้คู่คู่ อันนี้ อันนี้แต้มคี่อันนี้แต้มคู่อ่า สลับกันอันนี้อันนี้ไม่มาไม่มาคู่แต่มาคี่ อันนี้แต้มคู่อันนี้แต้มคู่แต้มคี่ แต้มแต้มคู่แต้มคู่ รอบนี้คู่กับคี่ ที่ผ่านมาฝั่งนี้หลุด ฝั่งนี้น่าจะอยู่ จะเป็นแต้มคู่ไหมนะคะ ดิฉัน ดิฉันอยากจะคิดว่าน่าจะมาแต้มคู่นะงวดนี้ นะคะ แต่สูตรใดสูตรหนึ่งต้องผิดแน่นอน อ่า จะเป็นคู่หรือเป็นคี่ผิด เดี๋ยวเราก็ต้องมารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ทีนี้เรามาดูนะ สูตรสองได้ชุดที่สองได้แต้มคี่ ชุดที่หนึ่งได้แต้มคู่ อ่า มาเรามาดู แต้มคี่ใช่ไหมคะ อันนี้แต้มคู่คี่ อันนี้ได้แต้มคี่เด้ ชุดสองเนาะ ชุดสองได้แต้มคี่นะคะ จะเป็นยังไงล่ะทีนี้ เราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกท่านนะ แต้มคี่มีอะไรบ้างคะ อ่าดิฉันจะวางแต้มคี่ให้นะคะ ที่บวกกันแล้วได้เลขคี่นะ จะมีอ่าศูนย์หนึ่งอันดับแรกคือ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้านี่คือแต้มคี่นะคะ หนึ่งแต้มสามแต้มห้าแต้มเจ็ดแต้มเก้า นี่คือแต้มคี่ แล้วก็จะเป็น หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด อ่ะ สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองเก้า สามสี่ สามหก สามแปด สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าหก ห้าแปด หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดแปด แปดเก้า ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นถ้าเป็น เลขเบิ้ลไม่มีไม่มีแต้มคี่นะคะมีแต่เป็นแต้มคู่อย่างศูนย์ศูนย์ก็แต้มคู่หนึ่งหนึ่งก็แต้มสองก็แต้มแต้มคู่สองสองก็แต้มคู่สามสามแต้มหกสี่สี่แต้มแปดห้าห้าแต้มศูนย์หกหกแต้มสองเจ็ดเจ็ดแต้มสี่แปดแปดแต้มหกเก้าเก้าแต้มแปด แต้มคี่ไม่มีนะคะมีอยู่แค่นี้จริงๆอ่าแต้มคี่จะมีอยู่แค่เนี้ย นะคะถ้าเป็นแต้มคี่นะถ้ามาคี่นี่ จบอยู่แค่นี้เลยนะคะทุกท่านนะ อ่าดิฉันจะเน้น แปดเก้าสองและศูนย์หนึ่งนะคะที่ติดนะแปดเก้าสองศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ติดศูนย์นะ ติดแปด ติดเก้า ติดเก้านะคะ ติดสอง แปดเก้าสองศูนย์หนึ่ง ติดหนึ่ง ประมาณนี้ อ่า แปดเก้าสองศูนย์หนึ่งมีใน หลักสิบหลักหน่วยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะมีในสิบในหน่วยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะที่ติดก็คืออ่ะติดแปดเอาแปดใหม่ก่อนเอาลองเอาแปดใหม่นะท่านจะได้เห็นตัวเลขชัดเจนนะคะ จะได้เห็น ชัดขึ้นนะว่า ตัวไหนที่ควรจะเน้นนะคะให้แคปไว้ก่อนนะแคปไว้ก่อนเลยติดแปดอันดับแรกติดแปดก็จะเป็นศูนย์แปดไอ้หนึ่งแปด อ่ะต่อมาก็สามแปด ห้าแปดเจ็ดแปดและแปดเก้านะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนติดเก้าค่ะ ติดเก้าก็จะเป็นศูนย์เก้า สองเก้า สี่เก้าและหกเก้าแล้วก็แปดเก้า ส่วนติดสองทีนี้ก็จะเป็นหนึ่งสอง สองสามสองห้าสองเจ็ดสองเก้า อ่าติดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า ติดหนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่าศูนย์หนึ่ง ติดหนึ่งนะมีศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสี่ หนึ่งหกหนึ่งแปด มีแค่นี้นะคะ มีตัวที่ติดซ้ำนะคะถ้าเกิดว่า แปดเก้าสองศูนย์หนึ่งเนี่ยมานะคะมาในชุดนี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ ส่วนตัวที่ติด ในชุดนี้นะคะสามสี่ เดี๋ยวนะ สามสี่ห้าที่ตัดออกมาแล้วนะคะได้สามสี่ห้าเนี่ยชุดนี้ สามสี่ห้านะ ถ้าเกิดตัดแล้วไม่มานะคะ ก็จะมีหนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์ก็จะมาชนในชุดนี้เลยถ้ามีหนึ่งสองศูนย์ก็จะเป็น หนึ่งสองศูนย์ก็จะมาชนในตัวสูตรนี้นะคะหนึ่งสองศูนย์ถ้าเกิดว่าสามสี่ห้าไม่มานะ อ่าสูตรที่หนึ่งแล้วสูตรที่สองนะคะ สามสี่ห้าถ้าไม่มาก็หกเจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้า ดิฉันจับผสมนะคะหกเจ็ดเก้า อ่าหกเจ็ดเก้า เขาก็จะไม่ชนในสูตรนี้นะคะเก้า นะคะจะมาชนเก้าในชุดนี้ เห็นไหมคะ สองศูนย์หนึ่งแล้วก็เก้านะคะเก้าสองศูนย์หนึ่งเอาง่ายๆที่ที่จะชนนะหนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์ถ้าเกิดสามสี่ห้าไม่มานะ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกท่านนะ แล้วนะคะตัวที่มาชนนะคะก็จะมีสามก็ติดก็มีห้าก็มีเก้าก็มี ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับตัวเลขเนาะ ตัวเลขของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อ่าทุกท่านลองนำไปพิจารณาดู ไม่ชนกันแน่นอนเพราะว่าอันนี้แต้มคี่อันนี้แต้มคู่นะคะตัวเลขจะไม่ชนกันเลยนะคะเพราะว่าตัวเลขคนละตัวเลขเลยนะคะเลขคู่กับเลขคี่แต้มคู่แต้มคี่นะคะ อ่าไม่มีไม่มีมา อ่าดิฉันจะลองเน้นในนี้ให้นะจะได้เห็นชัดเจนนะคะ มีศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าอ่า หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดสองสามสองห้าสองเจ็ดสองเก้า ก็จะมีสามแปดสี่เก้า ห้าแปด หกเก้า เจ็ดแปดและแปดเก้า นี่ค่ะ แล้วถ้าเอาแต้มสองตัวมาผสมล่ะ ถ้าผสมแต้มสองล่ะคะ อ่าถ้าผสมแต้มสองนะ เดี๋ยวนะคะ ถ้าผสมแต้มสองตัวบนก็จะเป็นสี่หกเจ็ด สี่หกเจ็ดนี้คือเน้นที่สุดก็คือสี่หกเจ็ดติดทั้งสามสูตรนะคะติดทั้งสามสูตรคือสี่หกเจ็ดแต่ถ้ารองลงมาก็จะเป็นสองสามหนึ่งห้าแปดเก้าแต่เอาจริงเขามี อ่าจะบอกว่ายังไงนะคะ อ่ะ สี่หกเจ็ดนี้เอาไปเลย ดูนะเดี๋ยวฉันจะวงกลมให้สี่หกเจ็ด อ่ะถ้าเป็นแต้มเจ็ดก็จะเป็นศูนย์เจ็ด สองบวกหนึ่งเป็นสาม สี่บวกหนึ่งเป็นห้า หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด อ่ะแต้มเจ็ด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า สองบวกสามแต้ม สองบวกสามแต้ม ห้าอ๋อนี่อันนี้ก็จะเป็นแต้มคี่ ส่วนแต้มคู่ อันนี้ก็จะชนเฉพาะแต้มแต้มคี่นะคะเพราะว่าเป็นเลขคี่ อ้าวเอาจริงๆสี่หกเจ็ดนี้ก็คือจะมาชนชุดพวกนี้แล้วนะ สี่หกเจ็ดศูนย์อะไรพวกนี้นะคะ สองอะไรประมาณนี้นะคะ แต้มศูนย์ก็จะมีตัวนี้สามเจ็ด สามเจ็ดนี้ก็จะเป็นแต้มศูนย์แต้มศูนย์ นี่ก็แต้มศูนย์ ศูนย์หกหนึ่งห้าสองสี่ ห้าบวกหนึ่งเป็นหกแต้มหกก็จะมี แต้มหกก็จะเป็นชุดนี้นะคะแต้มหกก็จะเป็นชุดนี้นะคะ นี่คือแต้มหก แต้มแปดแต้มสี่แต้มสี่ก็จะเป็นชุดนี้ อันนี้แต้มสี่อันนี้แต้มหกนะคะเน้นอยู่ เอาแต้มสี่กับแต้มหกแล้วก็แต้มศูนย์นะคะถ้ามี ไม่ผิดคาดนะถ้าไม่ผิดคาดก็จะมีอยู่แค่นี้ นะคะ มีอยู่สามบรรทัด แต้มศูนย์แต้มหกแล้วก็แต้ม สี่นะคะ แต่ถ้าท่านใดชอบแต้มเจ็ดแต้มเจ็ดดิฉันไม่ได้ไม่มีเลยนะเนี่ยแต้มเจ็ดไม่มี แต้มเจ็ดไม่มี เจ็ดสองสิบสี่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  หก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  ศูนย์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  ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ถ้าแต้มคู่ก็จะเป็นชุดนี้นะคะดึงออกมาให้ดูก็จะมีเหลือประมาณนี้นะคะ ตัดชนนะคะตัดชน ก็จะได้อยู่ในชุดนี้ที่ไปชนกับ เลขสี่ตัว สี่สูตรมหัศจรรย์นะคะ อ่ะถ้าเป็นชุดนี้ก็จะเป็นอันนี้นะคะแต้มเจ็ดแต้มเจ็ด แต้มหนึ่ง ดีนะ จะมีแต้มหนึ่ง แต้มสองก็จะไปอยู่ในชุดนี้นะคะถ้าแต้มสอง แต้มหนึ่งแต้มแปดแต้มหนึ่งแต้มเก้า เก้าก็จะมีในชุดนี้อ่ะตามนี้เลยแคปก่อนนะคะแคปก่อน อันนี้เป็นสองตัวบนนะคะสองตัวบนนะคะ หาหลักมาตัดนะคะสองตัวบนกลับด้วยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวดิฉันจะลงปักหลักให้นะคะทุกท่านนะเดี๋ยวค่อยเอามาชนพวกนี้ดูอีกทีนึงนะคะ อ่าเดี๋ยวค่อยเอามาชนอีกทีนะ อันนี้แคปไว้ค่ะอันแรกคิดว่าน่าจะแคปไปแล้วนะอันนี้แคปต่อค่ะ ท่านใดไม่ได้ดูอันแรกก็คงจะงงนิดนึงเนาะอันนี้แคปต่อนะคะสูตรที่สองอันนี้เป็นชุดชุดที่สองเด้อชุดสองเด้อนี่ ชุดสองกลายเป็นได้คู่ไอ้ได้คี่ <coughs> ปวดตับเลย ไม่ทราบว่าจะมาคู่หรือมาคี่ให้ทุกท่านไปหาดู อ่าสูตรอื่นๆของท่านอาจารย์อื่นๆด้วยนะคะทุกท่านนะจะได้เอามาประกบกันได้นะไปหาของท่านอาจารย์อื่นๆที่แต้มเด็ดๆแต้มเน้นๆนี่มา ตัดเอาชุดพวกนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ อ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้และรอบนี้สวัสดีค่ะ